เพจอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัด Sisaket ปล่อยภาพชุดทะเลหมอก นี่คือบรรยากาศของทะเลหมอกที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารบริเวณผามออีแดง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัด Sisaket ซึ่งทางเพจ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารได้ใช้แคปชั่นว่า ปิดการท่องเที่ยวนี่สิธรรมชาติของจริง และได้โพสต์ภาพ ทะเลหมอกซึ่งสวยงามที่สุดในบริเวณของผามออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร จังหวัด Sisaket แต่น่าเสียดายว่าช่วงนี้ทางอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารได้ปิดการท่องเที่ยว เนื่องจากสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด สิบเก้า นักท่องเที่ยวก็ต้องรอละครับ รอวันที่เขาเปิด บริเวณผามออีแดง หรือว่าทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ รอวันที่เขาเปิดจะได้ขึ้นไปชมทะเลหมอกสวยๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณภาพจากอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ